มองให้มันกว้างๆดิไม่ใช่มองอยู่แค่ตรงจุดหน้าตัวเองวิ่ง
เหรียญเองอ่ะขาดเหรียญเดียวอ่ะ
เหรียญที่ไอ้บิ๊กอะ
พี่มีเหรียญดิผมมีเหรียญนะ
ที่เห็นเธอเก็บเหรียญได้อยู่เมื่อกี้นะบิ๊ก
ผมก็มีเหรียญมาเอาดิ เอามาเอา
ขาดเหรียญเดียว
เอาผมเหรียญนี่
สตาร์เป็นปืนที่ไม่ค่อยอยากจะลั่นหาเป็นปืน
ไม่มีเหรียญอ่ะชุบพี่วุฒิไม่ได้
เทวุฒไอเทวุฒว่ะเทบิ๊กไงบิ๊กมีเหรียญ
ผมบอก พี่ดิ
เอามา
มาเอามาเอามาเอา เอามาให้ผมด้วยเหรียญเดียว
โอเค
หรือพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
อะไร
เอาเลยเอาเลยผมให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวชุบมีตัวชุบ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหน เฮ้ย
น้าหัวใจนั่นไง ว่าตรงไหนกันอีกล่ะ
ทีมเดิมไหมทีมเดิม
พี่
เดิมพี่
เอาดิครับรออะไร
ไหนวะ
เอาเลยเอาเลย
แตงหนึ่ง
โอ้ยมันเปิดโคโน่ว่ะ
เอ้า ไหนมันชุบกันแล้ว อยู่ไหนอ่ะ
แตกตัวเหลืออีกตัว ในบ้านแล้วเหลืออีกตัวแตกตัว อยู่ในบ้านนะบ้านน้ำตาลอ่ะ
นี่เหรอ
บ้านน้ำตาลสองร้อยสิบข้างหน้ามา
ไม่ผมยิงเพื่อนมันล้ม เฮ้ยมันมันบินไปทางอื่นแล้วอ่ะ
อยู่ไหม
เฮ้ยมันหนีอ่ะพี่
ฮะ
มันหนีแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่
เออช่างมัน นี่ตาล่าพี่
มีบาเลตไหมอ่ะ
มีแต่เอ
อุ้ย
ดับเบิลยู อ่ะเอากระสุนไหมเนี่ย
ชนะ เอ้ยผมขอนะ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 
เอาไอ้นี่ไหมเนี่ย
สไนอยู่ไหนอ่ะ
เอาเอา เอ ดับเบิลยู ไหมเนี่ย
เอาดิโอ้โหอย่าเดาผมชอบเลย มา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  อ้าว
ถ้าเอาพี่จะได้เอาออกจากตาล่าเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เอาออกไปไหมอ่ะ
นี่ไงเอาออกได้แล้วนี่อะไรออกไม่เป็นละมันตาล่าพี่
ผมเมื่อกี้ผมยิงเพื่อนมันล้มได้ใครรัดผมไม่รู้น่ะ
ไม่ลาไม่ได้ลาเด้อ
ยิงเลยเป็นลาเด้อพี่ยิงล้มเด้อ
ผมก็ยิงล้มตัวหนึ่งอ่ะ
มีแต่คนเด้อเด้อเลย
น้อยจะตามมันไป
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงพี่มันไปนู่นโอ้โห
ไม่ต้องตามหรอกเหลืออีกตั้งหลายตัวฟาร์มฟาร์มฟาร์มไม่มียา
ไปแล้ว
ปล่อยมัน
อ่ะเหี้ยเหี้ยเหี้ย เหรอ
เราจะเล่นให้ติดลบให้ติด top แล้วไม่เล่นให้ติดลบ
อะไรอะ พี่ติดพี่ติดอะไรอะ
ให้ติด top สิบไงเวลาบวกมันก็จะบวกเยอะขึ้นมาหน่อยไงมันก็จะได้ขึ้น rank ไวไง เข้าใจบอ ถ้าเข้าใจอยู่บอ
เข้าใจอยู่บ่ อ๋ออาจารย์เข้าใจอยู่
เราพยายามเล่นให้มันติด top ไว้เวลาบวกมันได้บวกเยอะๆ
โอเค
ติด top สิบเหรอ
อาจารย์
ใช่
เราไม่ไปนะเราไปนะ
โอเค โอเค
มันตอนตอนที่สามสี่อ่ะท่านดีกว่า
นี่พี่
ไปไหนน่ะบิ๊กไปไหนน่ะ
กล่อง
สุสานพี่ อ๋อ
ค่อยๆฟาร์มเลาะวงไปเรื่อยๆนี่แหละ
อุ้ยวงอยู่
โห ทีมนั้นมันหนีเดี๋ยว โคตรที่บอสเลยทีมนั้นอ่ะ
ยิงกันมันยิงกันมันยิงตามเรา
มันตัดได้มีตัว
ได้นะไม่มีกระสุนเลย มันมีตัวจำขึ้นไปหอดูดาวเนี่ย
มันยิงกันแล้วจ้ะ
มันมันหัน มันหันที่จำไปหอดูดาว ว่ามันฟาร์มเก็บกระสุนกันไปเรียบเลยว่ะ
ใช่อันดี
ใช่
มีปืนอะไร
ไม่อยากได้กระสุน เอ อาร์ ไม่เหลือเลย
ปืนนะ
โอ้ก็ไม่บอกเมื่อกี้
ได้เปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
เออ มันยาก มี ลูกอะ
อย่าไปเล่นที่จำบ่อยเดี๋ยวแตก
เอ้ามันเออมันมันมันบอกที่จำนะพี่
นี่นี่
จำ
อยู่ในกำแพงมันมองไม่เห็นหรอกอยู่ในกำแพง
แกรักลูก
ยาอาจารย์
ว่าพี่มี
มีไหมมันน่าจะมีตัววิ่งลงจากหอดูดาวนะ
พบศัตรูแล้ว
ถ้ามันไม่ใช่รอพี่ก่อน พี่อยู่ข้างหลัง เก็บยาก่อน
มา มาเอาด้วยผมก็ได้ ยาอยู่ใต้ล่างตรง
เออเก็บไปเลยพี่มีห้ากล่องแล้ว
ผมมีสิบกล่อง
โอ้ยเยอะแยะ
กี่กล่องก่อนนะ
ผมต้องเก็บไว้ไง
กี่กล่องก่อนนะ
โอ้
พี่เก็บกล่อง
ตายก็สวย
ก็ผมมีเงินทำแก้วเราไปหาที่แคมป์เราก่อนอืม
ใช่ใช่ไปหาที่แคมป์
นี่แหละ อะไรเยอะเดี๋ยวอาจารย์เก็บคอ
ตัวอยู่แถบฝั่งพีคนู้นน่ะ โควิดปะเนี่ยเจ็บคอเนี่ย
ชิว ชิว ใครเก็บคอ
ตามยิงกันตามตรงนี้ตรงนี้
เมื่อวานพี่ไปดู stream ดีมบูมาดีมบูเจ็บคอไปหาหมอโควิดเด็ก
โอ้ย
เขาบอกเป็น เป็นโควิดแต่มันเป็นแบบยังไม่หนักไงมันเพิ่งเริ่มเป็น
เฮ้ยเราอย่า
เพราะโควิดอาการเบื้องต้นมันจะเจ็บคอ
อย่าเพิ่ง
พี่
ไม่ได้เก็บคอ
เฮ้ยตีเดิมพี่ตีเดิมตีมันหนีเราไปอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่น่ะมันอยู่แถว
แคมป์เอาก่อนเอาก่อน
ปล่อยมันก่อนก็ได้มั้ง อะไรเหรอ อยู่ไหนข้างล่างเหรอ
ข้างล่างพี่
แคมป์เอาก่อนมามานี่มานี่
เดี๋ยวพี่มาช่วยก่อน เดี๋ยวเราได้ฟรีนะพี่
ล้มล้มล้ม
พี่พี่สวยสวย
เล็กตอน
โอ้ยกระสุนก็เริ่มหมดแล้ว ตอนนี้พี่วุฒิครับแล้วพี่ ไปได้
มา
โอ้คุณเยอะ
เฮ้ยตัวเรียกตาล่าอยู่ข้างบนนะ
ตีใหม่ดีกว่า
เฮ้ยใครชุบกันอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
พี่มันตั้งกับผมแล้ว
ไหนวะอยู่ไหนวะ
อ่ะ
อ๋อ
ตัวเดียวนั่นแหละ
พี่แพรวมานี่ก่อน
ไปดูด้วยดูแมปด้วยบิ๊ก
เฮ้ยอยู่อยู่ผมก็มีตัว
ไอ้บิ๊กมันชอบไปเดี่ยววะ แอบไว้แอบไว้
ให้ติด top สิบแล้วพอ
ที่หลังอะตั้งระเบิดอะตั้งระเบิดซ้อนกัน ซ้อนกันสองลูก
ใช่พี่ท้อง
ตั้งอย่างนี้ก็โดนตั้งอย่างนี้ก็โดนตัวเองตายอะสิตัวเองไปหา
เออไม่ใช่ พยายามให้ติด top สิบนะ แล้วมันชุบกันไม่หยุดเลยพี่
อืมนั่งแคมป์ไว้นั่งแคมป์ไว้นั่งแคมป์ไว้
เดี๋ยวก็เห็นอ่ะ
แล้วเรียกไอ้ดอบเรียกไอ้ดอบมาตรงหน้าตัวเองด้วยนะ
ผมเรียกเอง ไอ้ผมมีอยู่ห้าเหรียญพี่
จะไปชุบไหนได้อ่ะ
นี่
โน่นน่ะ น่าจะวิ่งไปไม่ทันหรอก
โอ้ย มีตัวมี
มาเหี้ย
ขึ้นมาดิ
อยู่นิ่งๆไว้ อยู่นิ่งๆไว้
มันเจอผมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไม่กล้าขึ้นมันเห็นระเบิดน่ะ มาแล้ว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 
อุ้ย
นั่นไงมันยิงระเบิดละมันเห็นระเบิด มันอยู่ข้างล่างมันนอนอยู่
เอ้ามันตายแล้ว
เอามันโดนละมันโดนยิง เมื่อกี้มันนอนอยู่ นู่นไงสามตัว
โอ้
แอบไว้
โหอยู่
ตัวอยู่ตรงต้นมันยิงกับตัวต้นไม้อยู่แอบไว้ ปาระเบิด
เอ้า
ไปไหนแล้ววะ อยู่อยู่อยู่ รัวปารัวเลยอยู่ รัว
เอามันตายเลยเนาะพี่
เออ ไม่งั้นมีตัวลงมาลาดแล้วน่ะเห็นไหม เรียบร้อยเพื่อมาลงมาชุบ ไม่ลงมาชุบก็ลงมาลาดอ่ะระวังบนเขายิงไม่ได้
โอ้เยอะเกิน
แอบดิแอบ ตอนนี้ปล่อยให้มันยิงกันเราไม่ต้องไปยิง เนี่ยมันลุมเธออยู่คนเดียวตอนเนี้ย
หน้าลูกซองไม่สู้
เปลี่ยนปืนชาร์จสักอันไป
โอ้ย อะไรเลย
อ๋อฮะติดท็อปแล้วเว้ยข้างบนข้างบนเห็นป่ะไม่ทันแล้วมันหลบละ
พี่เหรียญพี่
บ้าน L อ่ะ มันบ้าน L นู่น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 มันวิ่งขึ้นเขาแล้วเห็นป่ะ มันจะไปยิงกับตี้บนเนี่ย
ไลฟ์กับแจงอยู่พอดีเลย
มันกะขึ้นไปเล็งข้างบนยิงนั่นน่ะเพราะข้างบนมันสามารถเล็งเห็น
ก็ใช่ดิ
เต็มรัดเต็มรัดมันยิงกับตี้อื่นอยู่
ได้ได้ได้
ไม่มีไม่มี เอออยู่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  โอ้ย เจ็ดเก้า
อ้าวลูกกระสุน
ลงสิ
แบกพี่ด้วยนะเนาะ
โอ้ยไอ้วอตั้ง ตั้ง วงแรงมากเลย
เราไม่ถึงว่ะ
ไปวิ่งเข้าวิ่งเข้ามันมันยิงกันอยู่โอ้ยมันยิง ไม่มีตัวอยู่หน้าต้นไม้
พี่ไม่เป็นไรพี่เราได้ที่สามอยู่
เฮ้ยพี่อย่างน้อยก็ติด top นะพี่
ฮะ เออติดทำ มันไอ้นี่ไงมันไปรอดักในวงแล้วไงเราเข้าไม่ยาก
เฮ้ยผมขึ้น ผมขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นอะไร
ขึ้นแพ็คพี่
โอ้โห
โอ้ขึ้นแล้วเว้ย